สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมาเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์เรื่องราวมิตรภาพสุดอบอุ่นมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าเมื่อคืนในนัดที่ฮุนไดแข่งกับทีม จี เอส ของดารินปินสุวรรณสาวๆมองโกเลียก็ได้เข้ามาชมในสนามด้วยครับ แล้วสาวคนนี้เธอก็ปลื้มวิภาวีมาตั้งแต่ตอนที่แข่งขันกับวิภาวีในรายการทีมชาติแล้วครับ ก็มีภาพน่ารักน่ารักเธอได้เซลฟี่คู่กับวิภาวีด้วยหลังจากแข่งจบในนัดล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งก็มีโมเมนต์น่ารักที่เกิดขึ้น ที่เห็นแล้วสุดอบอุ่นครับสำหรับมิตรภาพของสาวไทยของเราอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็เห็นดารินปินสุวรรณวิ่งข้ามแดนข้ามตาข่าย มากอดกับผู้พรพันธ์กอดกับพี่ของเธอ แล้วล่าสุดวิภาวีสีทองก็น่าจะอายุน้อยกว่าดารินครับ ได้มีการโผข้ามแดนวิ่งไปกอดกับดาริน นี่เลยครับเป็นภาพที่เห็นแล้วน่ารักจริงๆสำหรับมิตรภาพสาวไทยแบบนี้ ได้มีโอกาสมาเจอกันก็ไม่พลาดที่จะเข้ากอดกันโผกอดกันแล้วก็เมาส์มอยต่างๆครับ เป็นมิตรภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจจริงๆครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วการที่มีคนไทยไปร่วมเล่น แล้วก็ได้เจอกันการได้มาพูดคุยกันถือว่าเป็นเรื่องที่อบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะครับแอดมินเข้าใจความรู้สึกนี้เลย ก็เอาเป็นว่ามาเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับสำหรับการแข่งขันในลีกเกาหลีใต้ ตอนนี้โอกาสสูงมากๆเลยครับสำหรับสาวไทยที่จะเข้ารอบไฟนอลก็คือทีมของวิภาวีสีทองก็น่าจะแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็อีกทีมก็คือ จี เอส ของดารินปิ่นสุวรรณนี่แหละครับ สู้ๆนะครับสาวไทยเป็นกำลังใจให้ต่อครับ